สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาตัดท่อนพันธุ์อ้อย ที่เห็นอยู่นี้เป็นอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ เป็นอ้อยมก60นะครับ หรือว่าอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับ วิจัยพันธุ์โดยมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วิทยาเขต กำแพงแสนนะครับ น่าจะเป็นจังหวัดนครปฐม รับรองพันธุ์เมื่อปี 60 ก็เลยตั้ง เลขตัวท้ายนะ เกษตรศาสตร์ 60 นะครับ ที่ผม พอจะมีข้อมูลมานะครับ เป็นอ้อยที่ มีรสชาติที่ จะไม่หวานแหลมเหมือนสุพรรณนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำโดยตรง แล้วก็ ความกรอบ จะกรอบแล้วก็ อ่อนกว่าสุพรรณนะครับ ทั้ง เนื้ออ้อยแล้วก็ลำอ้อยนะครับ ลำอ้อยเนี่ยเราสามารถ โยกแล้วก็ถีบแล้วก็ให้มันหักได้เลยนะครับ มันจะมีความกรอบอยู่ แต่ว่า รากฐานนะครับจะต่างกับสุพรรณบุรี 50 แบบชัดเจนนะครับ ก็คือ มันจะ รากจะเยอะนะครับ รากเยอะราก ดีกว่าสุพรรณ 50 นะครับ สุพรรณ 50 ถ้าอายุสัก 6 7 8 เนี่ย ถ้าปลูกแบบตื้นเกินไปเนี่ยก็ ล้มได้นะครับ เอ็นได้ถ้ามันงามมากหรือเจอ พายุเจอลมแรงมรสุมอะไรแบบนี้นะครับ หรือดินเลนแล้ว รับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวนะแต่เหลืองเกษตรศาสตร์ ยากครับยากมากที่จะล้มที่จะเอ็นนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาก็คือยังไม่เคยมียังไม่ที่ผมปลูกนะครับ ผมก็ปลูก ประมาณนึงนะไม่ได้ตื้นไม่ได้ลึกมากก็คือปลูกประมาณนึงแต่ว่ามันก็อยู่ได้ นะครับ ไม่เอ็นไม่อะไร ที่สำคัญมันที่ชอบมากก็คือลำมันยาวดีนะครับ ลำมันค่อนข้าง ยาวสูงชะลูดนะครับ นี่ครับสูงชะลูดดี เหลืองเกษตรศาสตร์ 60 รสชาติน้ำหวานหอมมันนะครับ จะไม่ออกไปทางแหลมมาก แต่ถ้าเป็นสุพรรณก็จะ หวานหอมแล้วออกไป ถ้าอายุมากก็จะหวานขึ้นไปตามอายุเรื่อยๆนะแต่เกษตรศาสตร์ ไม่พุ่งสูงแหลมแบบนั้นนะครับ ก็ เป็นรสชาติความหวานที่อ่อนลงมาจากสุพรรณ หน่อยนึงนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติที่ต่างกัน ส่วนเรื่องปัญหาของโรคแมลง ผมว่ามัน ก็คล้ายๆกันนะ ปลูกใกล้ๆกันนี่ก็แยกกันแทบไม่ออกเลย นะครับ แต่ว่าลำแตกปัญหาลำแตกก็สุพรรณนี่คือ อันดับหนึ่งเลยเรื่องเกษตรศาสตร์ก็มีนะครับ เรื่องของลำแตกแต่ก็มีไม่เยอะนะครับ อ้อยที่ลำแตกคืออ้อยที่กรอบนะครับที่ว่ามันก็สามารถเคี้ยวได้นะคือเปลือกมัน ปริง่ายนั่นเองนะครับ เป็นโรคอะไร ถ้ามันปริมันก็จะเป็นโรคอะไรเขาเรียกอะไรแส้แดงเหรอ มีเชื้อราเข้าไปเป็นแดงๆไส้กวง คือ ทำให้น้ำสีไม่สวยอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนื้อเยื่อโดนทำลาย เส้นใยโดนทำลายเนื้ออ้อยมันเน่าอะไรแบบเนี้ย ครับเหมือนเป็นสนิมอ่ะ แดงๆ ตรงรอยแตกเข้าไป นะครับเดี๋ยวแบบนี้นะครับนี่แบบเนี้ยนะครับ แต่กอนี้ก็เห็นมีลำเดียวมีจุดเดียวที่แตกแต่ถ้าเป็นสุพรรณนี่คือหาได้ง่ายมากเลย นะอันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้กัน แต่ว่าเรื่องของการเจริญเติบโต ก็พอๆกันนะผมว่ามันก็พอๆกัน นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ระดับเดียวกันเลยนะการแตกกอก็ถือว่าโอเคนะครับอย่างเช่นกอนี้ก็มี10กว่าลำนะครับ ก็ลองดูนะครับ เหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับมาแนะนำกัน ลืมบอกไป สุพรรณเนี่ยออกดอกง่ายกว่านะครับออกดอกง่ายกว่า อายุขวบปีหรือ ไม่ต้องถึงอายุขวบปีนะครับ แล้วอยู่ในช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยมีสิทธิ์บางพื้นที่นะมีสิทธิ์ออกดอกผมก็ไม่เข้าใจโลกเหมือนกันแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับภูมิประเทศภูมิอากาศอะไรต่างๆปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ มันจะออกดอก ถ้าเป็นสุพรรณ50นั่นนะครับ แต่เหลืองเกษตรศาสตร์ผมปลูกมายังไม่เคยมีออกดอก <laughs> ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจดีนะครับ วันนี้เพื่อนๆก็สั่งเข้ามา สำหรับ ท่อนพันธุ์นะครับเป็นท่อนพันธุ์ก็ตัวนี้อย่างลำหนึ่งก็จะนับได้กี่ปอง 1 2 3 4ประมาณ4นะ 3-4 ปองก็ถือว่าโอเค ก็พอได้แบ่งคนละนิดคนละหน่อยนะครับยังไม่เยอะนะครับผมก็มีอยู่แค่นี้หน่อยเอง เหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับ โอเคก็แนะนำให้รู้จักกันนะครับ ตัวที่ผมจะขยายให้เยอะก็คือตัวนี้นี่ตัวนี้เหลืองเกษตรศาสตร์เนี่ยแล้วก็กับนางอ้อยนางนวล กระสายน้ำผึ้งแดนใต้ไอ้พวกเนี้ยคือไม่เห็นดอกมันเลยผมไม่มีโอกาสได้เห็นดอกมันเลยเพราะ บางทีอ้อยผมอยากให้มันค้างปีบ้าง ไม่ใช่อยากให้ก็อยากจะคั้นให้หมดแหละแต่ว่า ค้างปียังไงค้างปีแบบไม่ออกดอกไม่ใช่ค้างปีแบบสุพรรณ50ค้างปีแล้วออกดอกก็ไส้กวงหมดอันนี้ก็ไม่ดีสุพรรณจะลดลงมาซึ่งผมก็ลดลงพื้นที่ลงแล้วแหละซึ่งผมก็ลดลง ประมาณ3งานได้ละสุพรรณ50เนี่ยนะครับที่ผมลดพื้นที่ลงก็คือ ไถออกนะครับ เพราะว่ามันไม่ทันนะครับมันคั้นไม่ทันแล้วมันออกดอกไว อันนี้ก็ แต่น้ำมันยืนหนึ่งเรื่องของ ในอายุ9 10 11เนี่ยน้ำสุพรรณนี่มันยืนหนึ่งแต่ถ้าเกิน11ไปนี่โอ <laughs> อันนี้เราเริ่มแสบคอแล้ว โอเคนะครับแนะนำกันครับเหลืองเกษตรศาสตร์60ถ้าใครสนใจท่อนพันธุ์ก็โทรมาที่เบอร์ 0863152145 นะครับ โดยสังเขปนะครับรู้จักโดยสังเขป เนี่ยครับตาก็ อย่าเทียบเลยอย่าเทียบกับสุพรรณเลย นะอะไรต่างๆมันคล้ายกันมากเลยมันคล้ายกันจนแบบว่า คือผมก็มองแทบไม่ออกเหมือนกันแต่ทุกที มันจะมีเนื้ออ้อยนิดนึงที่อาจจะเป็นใจของเนื้ออาจจะมีโพรงนิดๆบางป้องบางอะไรแบบนี้นะครับ บ้าง แต่สุพรรณมันจะเป็นรูวงรีชัดเจนอะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงๆมันก็เปรียบเทียบดูยากกันยากมาก นะครับ แนะนำว่าปลูกอย่าปลูกใกล้กันเอางี้ สมมติว่าเราปลูกหนึ่งแถว สุพรรณหนึ่งแถวติดกันเลยนะ สุพรรณออกดอกเหลืองเกษตรไม่ออกดอกอันนั้นแหละชัดเลยครับโอเค ครับสวัสดีครับ